สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากสองคลิปที่แล้วนะคะ ที่สาวตุ้มได้พาเพื่อนๆเข้าชมพิพิธภัณฑ์เรือโบราณ ที่กรุงสตอกโฮล์มประเทศสวีเดน เรือรบวาซ่าถูกสร้างตามคำสั่งของกุสตาฟที่สอง กษัตริย์แห่งสวีเดนสมัยนั้น เพื่อที่จะใช้เป็นเรือรบขนาดใหญ่ที่บรรจุปืนใหญ่ได้มากที่สุดในตอนนั้น เพื่อนำไปรบกับโปแลนด์ เรือนี้ถูกสร้างขึ้นมาในเมืองสตอกโฮล์ม ภายใต้ความรับผิดชอบของผู้ต่อเรือชาวดัตช์ การก่อสร้างใช้เวลาประมาณสองปี เมื่อสร้างเสร็จเรือลำนี้เป็นเรือที่ทรงอานุภาพที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา วันที่ สิบ สิงหาคม หนึ่งหกสองแปด มีการปล่อยเรือรบหลวงนี้เป็นเพื่อเป็นเพื่อออกจากท่าเรือสตอกโฮล์ม เป็นเรือที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ ขณะที่เรือแล่นไป จู่ๆเรือก็เอียงวูบลง และกลับมาตั้งลำใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง แล่นไปได้สักระยะหนึ่ง เรือก็เอียงวูบลงอย่างกระทันหัน น้ำไหลเข้าไปในช่องปืนที่เปิดอยู่ เรือวาซ่าจมลงสู่ใต้ท้องทะเลบอลติก พร้อมคร่าชีวิตลูกเรือจำนวนมาก และจมอยู่ใต้น้ำนานถึง สามร้อยสามสิบสาม ปี หลังจากกู้ซากเรือที่อับปางขึ้นมา ตามลำตัวเรือ ชิ้นไม้หรือชิ้นไม้ที่แกะสลักจำนวนมาก ได้หลุดออกไปเนื่องจากเวลานานระยะเวลาแล้วก็แช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานาน รวมถึงรูปแกะสลักกว่าร้อยชิ้น ก็ได้นำมาประติดประต่อ ให้กลับมาคงสภาพเดิม และรักษาสภาพไว้ได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสมบูรณ์ทั้งหมดพร้อมทั้งไม้แกะสลักนับร้อยชิ้น ซึ่งถือเป็นการต่อจิ๊กซอว์ที่มหึมาที่สุด คำว่าต่อจิ๊กซอว์ก็คือ ชิ้นส่วนของเรือที่หลุดออกไปนะคะ รวมทั้งไม้แกะสลักด้วยนะคะ ก็จะนำมา หลังจากที่กู้ขึ้นมาได้ก็จะนำมาประติดประต่อ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนั่นแหละค่ะ จะมีภาพจำลองที่ สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นนิทรรศการนะคะ ไว้ด้านข้าง ส่วนเรือลำนี้ก็จะ อยู่กลางห้องโถง เมื่อเราเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ เราก็จะเห็นเรือวาซ่า โดดเด่นอยู่กลางห้อง ในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์เรือโบราณนี้ สาวตุ้มเต็มไปด้วยความตื่นเต้น อิ่มเอิบด้วยนะคะ รวมเข้ามาในอารมณ์นั้น แล้วก็มีความสุขในการเข้ารับชม นิทรรศการและพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ สาวตุ้มได้ฟังคำบรรยายที่เป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ เรียบเรียงแปลมาให้เพื่อนๆได้ฟัง อาจจะไม่สละสลวยเหมือนกับนักแปลมืออาชีพ หรือว่าไกด์ที่เขาทำงานวันละหลายชั่วโมง เพื่อที่จะ บรรยายให้นักท่องเที่ยวฟังนะคะ เรือลำนี้จะมีแม่ย่านางเป็นสิงโต ซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของกษัตริย์ กุสตาฟที่สองของสวีเดนในสมัยนั้น ช่องสี่เหลี่ยมคล้ายหน้าต่าง ซึ่งจริงๆแล้วนั่นเป็น ช่องของปากกระบอกปืนใหญ่ เมื่อเรือวาซ่าเอียงลง น้ำก็ไหลเข้า ในเรือทาง หน้าต่างนี้นะคะ จึงทำให้เรือจม ภาพแกะสลักต่างๆที่อยู่บนเรือคือของจริงทั้งหมด ซึ่งจะสวยงามมาก สาวตุ้มชอบการมโนภาพระหว่างที่เข้าชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ สาวตุ้มก็มโนภาพไปว่าระหว่างที่เรือเอียงเสียหลักนะคะ เอ่อ ผู้โดยสาร คือผู้คนในเรือก็คงจะวิ่งกันเพ่นพ่านทีเดียวนะคะ แล้วก็จมลงในน้ำพร้อมกับเรือ การค้นพบซากเรือนั้นยังพบมีว่ามีรองเท้าที่สวมอยู่ แล้วก็มีโครงกระดูก ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นของใครของใครนะคะ จะนำมาโชว์ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วย สาวตุ้มขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งสีดำเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะตามมา สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ